สองภาพที่ให้ดูไปเนี่ยนะคะ อันนึงเป็นภาพที่อยู่ในชุมชนของนาย Mai Chalawan ภาพที่สองเป็นภาพที่ในชุมชนนาย Mai Chalawan มาแคปเอาไป จากชุมชนของทนายสมเกียรติดิฉันให้ดูหลักวันที่ชุมชนของนายใหม่เพิ่งเขียนเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ในช่วง เย็นๆเนี่ยมี ข่าว ว่าสาวิตรีจะลากเอาอนามัยเข้าซังเตไปด้วยสาวิตรีนี่โหดเหี้ยมมากจะทำให้สดิ้งเนี่ยพ้าอันนี้สารพัดล้วนจะเอาออกมาตีข่าวกัน เพราะว่านาย Mai Chalawan ออกชุมชนมาแบบนี้นาย Mai Chalawan ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวตึงเป็นตัวนำหน้าแนวคิดทุกอย่างในการรบทุกทางจะเดินไปทางไหนในการจะตีสาวิตรีในการจะด่าอียานในการจะนั่นจะนี่ Mai Chalawan ตอนนี้เป็นตัวตึงอันดับหนึ่งไปซะแล้วนะคะเลยหน้าทุกๆช่องไปแล้วหลังจากที่ช่วงหนึ่งบูมน้อยขึ้นมาเป็นตัวตึงในเรื่องดราม่าเวลาที่ถล่มจันทรีกับถล่มไอ้ไหลแต่ช่วงนี้บูมน้อยติดงานอยู่ก็บทบาทตรงนี้ก็ลดลงไปเพิ่งจะออกมาเมื่อเช้านี้ในการตีสวนทนายสมเกียรติก็ยังตีกันยับอยู่เดี๋ยวดิฉันค่อยพูดถึงในตอนหลังขอให้ไปนั่งฟังก่อนนะคะแต่ก็หนีไม่พ้นเรื่องวันนี้วันที่30แล้วที่มีการพยากรณ์กันว่าสาวิตรีจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ในที่สุดวันนี้สาวิตรีก็แค่มีการขอความเป็นธรรม ในอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ต้องออกกันต่อว่าทางอัยการจะว่ายังไงนะคะก็ต้องขยายเวลาการต้องผลัดการต้องผัดต้องใช้คำว่าผัดนะคะไม่ใช่ผลัดต้องผัดสั่งฟ้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง จุดอิ่มตัวว่าข้อมูลทุกอย่างมันครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่สิ่งที่ฉันจะให้ดูเนี่ยก็คือ โพสต์ของทนายสมเกียรติเมื่อ10วันก่อน ถ้า Mai Chalawan ไปแคปออกมาวันนี้มันจะต้องเห็นขึ้นเหมือนของดิฉันคือเป็น10วันก่อนนี่แปลว่าวิธีการทำงานของ Mai Chalawan ก็คือแคปอะไรทุกอย่างไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็แค่รอจังหวะจะล่อนออกมา นี่เป็นการทำงานที่ไม่ได้ทำเพื่อความจริงแต่ทำเพื่อเขาเป็นเหมือนทหารรับจ้างโจมตีอะค่ะ เขาเป็นเหมือนทหารรับจ้างโจมตีแต่ก่อนเรื่องจะดึงโพลมาลัยไปตายด้วยก็ออกมาจาก Mai Chalawan เรื่องทนายสมเกียรติไป ให้ถ้อยคำกับสาวิตรีกับป่าไม้หกว่าถูกพวกของไอ้พวยกลั่นแกล้งก็ออกมาจาก Mai Chalawan เรื่องที่ฉันถูกออกหมายจับเพราะว่าให้ทนายไปขอที่นางลือแล้วโกหกทนายก็ออกจาก Mai Chalawan เราต้องดูกันด้วยว่าสิ่งที่ Mai Chalawan พูดออกมานั้นมีส่วนพลาดแค่ไหนจริงแค่ไหนยังไงนะคะเวลาเขาเล่าเรื่องเหมือนกับเขารู้ว่าการขอความเป็นธรรมเนี่ยมีเรื่องอะไรอะไรอะไรขอไปอะไรยังไงบ้าง มีความน่าเชื่อถือแต่มีหลักฐานอะไรไหมไม่มีค่ะ ไม่มี หนังสือที่บอกว่าทนายดิฉันเขียนไปก็เป็นลายมือในเสือ และในที่สุดในเสือก็ยอมรับออกมาว่า ผู้กองโทรไปถามจากที่ขอนแก่น ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนางลือแต่นางลือโทรไปถามแต่ในเสือจดให้ Mai Chalawan เชื่อว่า ทนายของดิฉันติดต่อนางลือไปด้วยถ้อยคำเรื่องราวแบบนี้ เห็นไหมคะว่าแหล่งข่าวของ Mai Chalawan เองก็เชื่อถือไม่ได้ และ Mai Chalawan ก็รีบโดดงับ แล้วก็ใช้ความน่าเชื่อถือของตัวเอง เขาไม่มีความน่าเชื่อถือในสายตาของพวกเราแต่ในสายตาของคนที่อคติต่อสาวิตรีทุกคนมองว่าท่านใหม่เนี่ยข้อมูลแน่น แน่นจริงหรือ แน่นจริงหรือ เขาเอามาประกอบกับสิ่งที่ทนายสมเกียรติพูด ขู่ว่าจะเอาให้หมดทุกคนแต่คำขู่ตรงนี้มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับอนามัยเลยแต่ตอนนี้ทุกคนจะปลุกผีอนามัยเพื่อที่จะข่มขู่ให้สาวิตรีกลัวว่าถ้าไปดึงอนามัยเข้ามาระวัง จะ อันตรายกับชีวิตไอ้ไหลเริ่มออกมาพูดแล้ว พวกคุณคิดดูนะคะสาวิตรีอยู่กับลูกสาวตามลำพัง แต่คุณพยายามจะพูดให้เขากลัวอดีตสามี ให้ลูกสาวกลัวพ่อว่าพ่อจะโกรธขนาดมาทำอะไรคุณกำลังทำร้ายเขาอีกครั้งกันหรือเปล่าคิดดูดีๆเรื่องการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยนะคะ ทำได้ทั้งนั้น การที่บูมออกมาบอกว่าให้มึง ไม่ใช่มึง
พี่นะฮะประสงค์ผมว่าพรุ่งนี้อัยการท่านสั่งไม่ฟ้องพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีการเลื่อนไปก่อนครับอันนี้เอาข้อเท็จจริงเนาะน่าจะเลื่อนไปครับน่าจะมีการเลื่อนไม่ใช่ว่าสั่งไม่ฟ้องครับประสงค์พรุ่งนี้ยังจะไม่มีความเห็นใดๆครับมีการเลื่อนออกไปนะฮะมีการเลื่อนออกไปแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าด้วยมุมของทนายแล้วเนี่ยนะฮะเขามีแนวทางเขามีอะไรต่างๆนานาที่จะทำให้มีการเรียกสอบเพิ่มนะครับนั่นก็ยาวไปอีกนะฮะทุกท่านมีการเรียกสอบเพิ่มเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่มีแค่คนคนเดียวทุกท่านแต่มันมีสองคนแต่ทำไมไปร้องคนคนเดียวนะแต่คิดดูสิอมวยคิดดูนะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่ซัดทอดใคร ฟ้องฉันมาหรือลักษณะไปร้องเรียนให้ตรวจสอบฉันฉันก็รับเข้าไปสู่กระบวนการฉันก็รับและฉันไม่เคยไปซัดทอดใครทั้งที่ตรงนี้มันมีตั้งสองคนเนี่ยทุกท่านไม่ลืมหรอครับที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของใครด้วยเมื่อก่อนในการที่เข้าไปทำเนี่ยแต่กับใครร้องแต่นางกุลาคนเดียวแต่นายดาวติ๊กตอกไม่มีใครร้องเลยนะฮะละเว้นฮะเอาแค่คนคนเดียวดังนั้นด้วยเทคนิคของความที่เป็นนะฮะความที่เป็นทนายมืออาชีพเก๋าเกมเนี่ยเขาจึงยื่นเรื่องราวพวกนี้ไปเมื่อมันเป็นข้อเท็จจริงแบบนี้แล้วจึงอาจจะต้องมีการเรียกสอบเพิ่มนะครับมีการเรียกสอบเพิ่มหรือมีอะไรเวลาก็จะเคลื่อนไปพรุ่งนี้จึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกท่านครับพรุ่งนี้จึงจะเป็นเรื่องราวดีๆที่น่าจะนะครับทำให้เวลามันเลื่อนออกไปแล้วสุดท้ายผลจะออกเป็นยังไงเราก็ยังมีความคิดเห็นเหมือนเดิมว่าการที่เขาไม่ได้รุกป่าการที่เขาเข้าไปสวมสิทธิ์หรือเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ของบุคคลอื่นนั้นน่ะมันความผิดต่างกันนะครับถ้ามันไม่ใช่ผิดพรบเขาไม่มีความผิดครับนะฮะแต่ถ้ามันผิดระเบียบก็อาจจะโดนค่าปรับหรือโดนอะไรนั่นก็เป็นเรื่องของป่าไม้ครับต้องมาว่ากันนะฮะตรงนี้นะฮะ ใช่ไหมโจโจ้ใช่ไหมฮะ คุณละอองนะฮะคุณโสภี คุณน้องพุทธิมาด้วยนะครับใช้ครีมแล้วดีไหมครับใช้ดีแล้วบอกต่อนะถ้าแม่น้องผิดก็ฉีดทั่วประเทศมีทุกจังหวัดใช่ไหมใช่ไหมฮะอันสิทธิ์ของเราอะ ทนายเขาเราจ้างทนายมาทนายเขาต้องทำงานให้เราสิ ก็เขาทำงานเขาทำอย่างนี้เราจะไม่เชื่อผู้รู้กฎหมายเหรอครับเราไม่รู้กฎหมายเท่าผู้รู้กฎหมายดังนั้นผู้รู้กฎหมายเขามองว่าวิธีนี้จะทำให้ลูกความเขาได้ประโยชน์เขาก็ทำครับนะฮะตรงนี้แหละผมขอชื่นชมทนายอีกนะฮะอีกเรื่องป่าไม้ไว้ใจอีกนะฮะกดหัวใจให้กำลังใจอีกหน่อยฮะถูกต้องไหมอมวยถูกต้องไหมพี่วัตกรทนายเขามองว่าตรงไหนเป็นประโยชน์กับลูกความเขาเนี่ยเขาก็ต้องร้องขอความเป็นธรรมอยู่แล้วครับจะบอกเลื่อนหรือไม่เลื่อนเราไม่รู้ฮะจะเลื่อนมันก็ต้องเลื่อนอยู่แล้วพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องเลื่อนครับแต่มันเป็นการที่เป็นผลดีเป็นผลบวกกับทางกุลาหรือกาดำฮะมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอครับพรุ่งนี้นะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนไอ้คนที่แบบนะบอกว่าโดนแน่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 ไม่โดนครับบอกไว้เลยไม่โดนครับนะ ประการสวัสดีครับคุณวันประการนะฮะสวัสดีนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ทางแอดหนิงเขาเคยพูดในช่องเขาแล้วล่ะนะฮะแต่เอามาฟังในช่องโดยสไตล์ของนะฮะคนอ่านข่าวแบบนะฮะเจ้ประกอบบ้างว่าจะเป็นอย่างไรทำไมเราถึงมีความเชื่อมั่นว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมันเคยมีฎีกาในแนวนี้มาอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อีกต่อสู้มาจึงถูกต้องและยอดเยี่ยมนะครับเป็นเรื่องราวที่อีกเขาทำเพื่อนะฮะในส่วนของทาง ลูกความเขามันก็เป็นเรื่องราวดีๆใช่ไหมฮะคุณแก้วนะฮะ หัวใจให้ทนายอีกคุณนิลุบลนวลใหญ่สวัสดีครับพี่นิลุ